เปิดน้ำใส่นี่
พูด
น้ำเดือด
พูดดู เว้าดู ไม่เต็มถุงสักที แถมขอขึ้นราคาอีกให้ห้าบาทจะเอาสิบบาท
ลองดู
ดูพี่เคลียร์จะเต็มถุงแล้ว
ลองดู
ตัวเองยังไม่ทันครึ่งถุงเลย
อันอันนี้ยังไข่ดีมันอันมันมันมันบ่แดดนะไป
จ้ะ
คันแดดนี่
แมนแมนไม่ได้
นี่ยังไข่ว่ามันบ่แดดนี่ยายแดงสิหดจังซี่แล้ว
ดอกใหญ่ๆนะเก็บเอาดอกใหญ่ๆอ่ะ
สายยางมาจังซี่แล้ว
ทำจะคุชชี่ก็ได้นะตั้น นี่แต่ตั้นจะทำให้มันล้นไปเลย
เออ เต็มถุงคนละสิบบาทครับ เต็มถุง พี่เคลียร์จะเต็มแล้วเห็นไหมพี่เคลียร์
แต่ถ้าล้น
พี่เคลียร์หันมาหาป้ายกโชว์ให้หน่อยพวน่ะ ดูซิ
พระเอกยังไม่เต็มเลยใช่ไหม
ไหนพี่ตั้นยกโชว์ดิ โอ้ย หันมาเบิ่งก็ดู
หันไปหันไป
ยกมาพร้อมกัน พี่เคลียร์ก็ยกมาพร้อมกัน
ถ้ายาย
เอาข้างๆกันด้วย พี่ตั้นยกมาข้างๆกัน
ถ้ายายช่วยยายก็ขอนะ
เก็บเวลาเท่ากัน แต่แต่ทำไมได้เยอะกว่ากันเยอะ เอาเก็บ รีบเก็บเร็วๆ ใครเต็มก่อนก็คือได้เลยสิบบาท
แล้วแล้วถ้าใครเต็มที่หลังล่ะ
ก็เต็มตอนไหนก็ได้ตอนนั้นแหละ
ได้ห้าบาท ได้ห้าบาทถ้าใครเต็มทีหลังอ่ะ
<laughs>
เอาเอาเนี่ยเอายายเก็บใส่
อ่ะให้ยายแดง
เอาวาง
ให้ตัวช่วยด้วย ให้ยายแดงเก็บช่วยเลย
เอออุ้ยระวังอันน้ำมันนั่นเด้อพี่เพียระวังน้ำเด้อลูกน้ำอันอันนี่นี่น้ำมันเพียอู้
<coughs> เออระวังหนามตรงพื้นเวลาเวลาเดินอ่ะ ดู ดูหนาม
อันว่าหัน
เดี๋ยวแต่ต้นอยากให้พี่เคียร์เขาเล่นกับต้นจนถึงเที่ยงเลย
เออ
โอ้ยพี่เพียจะไปธุระกับพี่ฟอง
พี่ฟองเขา
ผล
เอา
ว่าหันเป็นผลลิ้นดีบางไปเอสิมาท้ายตัว
เดี๋ยวก็ลาพี่
แมน
เคียร์จะพา
หนัง
แมน
พี่ฟองไปไหนอ่ะ
จ้ะ
เป็นลิ้นปอกแปกปอกแปกเลยเออลิ้นลงโหลดใช่ใช่งานบวชวันนี้ใช่ไหม
งานบวชเพื่อนเพื่อนพี่ออย
รู้ได้ยังไงว่าเป็นเพื่อนพี่ออยฮะ
ยายบอกอ่ะ
เอาเอาปอเอามาเร็วๆยายเก็บซอยน่ะของพี่เจี๊ยบไปเต็มถุงแล้วเนี่ย
มา
เออหมดแดงกัดยายเออ
มดแดงก็เยอะ
แมนหลายค่ะอีโอ
อันนี้ต้นหมากจ้ะ
เอาไม่ได้ละ
โหตรงนี้เยอะเลย
เออกัดยายพร้อมเออเออต้นตูแพงต้นไม้
อืม
ตาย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 ดูน้ำมือดูน้ำมือดูน้ำมือกูได้มามา
ตั้นตั้นครึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออดูดูดูขาเจ้าเจ้า
เนี่ยตั้นได้ครึ่งแล้ว
เจ้าขาเจ้า
ครับ <coughs> อุ้ยตายกู
ดูดูดูนกย่านดูนกย่านดูนกย่านว่าย่านยังไงเสียงดังกระดอนเนาะ
โอ้
ว้า
<coughs>
วเสียงดังไปที
อุ้ย ดูนกตกใจบินเต็มเลย
ไปจังว่า
ไปเอ
อุ้ยดูดูพี่ตั้นดูนกตกใจดิ
ไปเอ
ว่าตะนก
ไปเอ
อุ้ยดู
ไปเอ
ดู
ไปเอ ไปเอ
<laughs> ครับ <coughs>
แล้วถ้าซื้อปุ๊มันน่าจะ
ครับ
ตั้งจุดใส่บ้านเขาอะ
เฮ้ยค่ะ
โอ้บ่บ่
มันทันได้ใหญ่จ้าเป็นน้อยๆดกดกหลายๆ
มีมีแต่น้อย เอมาขายเอาลูกเอาที่หยัง
ตั้น ตั้นถ้าตั้นจุดใส่บ้านเขาตั้น
จ้า
โดนจับนะตั้น
จ้า
ยัง
แต่ก็เขายิงใส่บ้านตั้นก่อนเขาไม่ได้ยิงใส่ตั้น
ดูนกตกใจจ้ะ
บ่มียายจันอันที่ใส่จังน้อยสองน้อยนี่ได้อยู่ ทางทางบ่มีน้ำ จ้า วังหันนะล้นถิ่นเนาะ แม่น
ที่ไม่รู้กัดสักที
เอา อย่าว่ามื้อคืนนี่อันตกดีๆงามๆเด้อซั่นดอก
ยายมาช่วยเก็บเนี่ย
อย่าล้มอย่าห้องเด้อซั่นดอก
เต็มถุงแล้วตั้น พี่เคลียร์เต็มแล้วค่อยเอ
ก็ใช่ไงพี่เคลียร์ขยันเขาเด็ดเอาเด็ดเอาเขาไม่พูดสักคำเลย
เห็นไหมพี่เกียร์เก่งไหม
มีแต่ตัวเองอะพูดเอาพูดเอา
โอ้ยหมดแดงนะดูแลนแต่เขาบึมบึม
อุ้ยดูนกตัวใหญ่มาก บินตกใจเสียงพลุเมื่อกี้นะคะ
เต็มยัง
นกพิราบ
ได้แล้ว ได้กี่บาทแล้วตอนนี้
เอาเอาเอาลูกเอาเอาเร็วๆยายเก็บซอยยาย
จะได้เก็บช่วยนั้น
เอา ยายเฮ็ดจังซั่นตั้งใจเก็บเห็นบ่
นี่เป็นบริเวณข้างบ้านยายแดง
ตั้งใจเก็บ เอาเก็บไว้ หาผลลิ้นมามันเปียกไปหมด
ฟ้าครึ้มนะคะ วันนี้เหมือนฝนจะตก หรืออาจจะตกแล้ว
ไปยังไงถึง
ก็อยู่บ้านเรามันก็ปล่อยๆนิดเดียว อาจจะตกที่
ข้าวเก็บหมดแดง
อำเภอใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เปียกไม่กัดเห็นไหม
มันยังไม่กัดตั้งเลย
ดู
เออว่ากัดไปเลย
ยายก็สงสารหลาน มาช่วยหลานเก็บอะ
ยายเห็นมัน
<laughs> เอ็นดู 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 เอ็นด
ก็ปลูกไว้เป็นไม้ประดับเลย
เอ็นดู เอ็นดู เอ็นดู
โอ้ตายแล้วอย่าอย่าไปเพาะแบบนั้นหมดกัด ลังดอกกันเป็นโดนหลายบานโดนหลายกับเป็นวัน เป็นงานนี้ที่ออก เอา เอาเดี๋ยวเอาจ้าเลย
เต็มแล้ว
เต็มแล้วเหรอพี่เคียร์
ค่ะใส่ต่อไป
โอ้เก่งมาก
เดี๋ยวเสือกัดย้ายคุณ ส่วน
เสียงเสียงแมวเกย์ แมวทำอะไรกันนะบ้าน แมวเกย์ แมวเกย์กันเหรอ ไม่ได้เกย์แมวเกย์เฉยๆไม่ใช่แมวเกย์กันตั้นยังไม่ได้พูด
อ่ะ ดีกัน
ไม่กลิ่นอะไรอ่ะยาย
ไม่รู้